วันนี้มาเดินที่โกลบอลเฮาส์ช็อปเพลินมาก แล้วก็ได้คะแนนสะสมโกลบอลคลับมาเยอะมากเลย แต่ตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้ว ตังค์สดก็หมดทำยังไงดีอะ
ก็ใช้คะแนนโกลบอลคลับไปแลกน้ำกับลามายอนสิ
มันทำได้ด้วยเหรอ ทำยังไงอะ
เอาคะแนนโกลบอลคลับแลกเป็นคูปองส่วนลดไปชมกันเลย
แอปพลิเคชัน Click and Collect นะคะ แล้วก็กดคำว่าคะแนน Global Club ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลย แล้วก็แลกรับคูปองนะคะ นี่เลย กดใช้คูปองค่ะ ยืนยันค่ะคูปองของฉันก็จะอยู่ที่หน้านี้ค่ะ นี่เลย แล้วเราก็สามารถใช้หน้าร้านได้เลยค่ะ ไปสั่งน้ำกับลามายอนได้เลย ไปกันเลย สั่งน้ำหน่อยค่ะ
เอาน้ำส้มเย็นหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็เก๊กฮวยหนึ่งแก้วค่ะ หิวน้ำมากได้น้ำแล้ว นี่เลย
อย่าลืมเข้าไปเช็คคะแนนโกลบอลคลับกันนะคะ คะแนนโกลบอลคลับแลกเป็นคูปองส่วนลดแลกซื้อน้ำกับลามายอนได้นะคะ